รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
ใช่ครับชายและพี่เฮนรี่เนี่ยนะครับกลับมาเจอคุณผู้ชมนะครับเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ที่นี่เช่นเคยเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับอยากจะร่วมสนุกหรือว่าอัปเดตข่าวสารต่างๆในวงการภาพยนตร์นะครับเข้ามาได้เลยที่เดิมของเรานะครับที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเราที่ Movie Guru ที วี Show นะครับ
แน่นอนนะครับ ช่วงนี้คุณผู้ชมทางบ้านคงเห็นวิธีการปรากฏตัวของเราสองคนในฐานะพิธีกรในรายการ Movie Guru นะครับ เราสองคนยังเว้นระยะห่างกันอยู่ ต่างคนต่างอยู่ที่บ้านกัน เป็นการตอกย้ำว่าเราสองคนนั้นยังคงรักษามาตรการการถ่ายทำตามมาตรฐานของทางสาธารณสุขนะครับ แล้วท่านใดที่ออกนอกบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากนะครับ หมั่นล้างมือเว้นระยะห่าง อย่ากาดตกครับ
ใช่ครับและสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเข้าสู่สัปดาห์แรกแล้วนะครับของสองเดือนสุดท้ายนะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับช่วง เอส เอฟ News ของเราเนี่ยก็จะมีข่าวคราวนะครับจากโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ มาฝากกันมากมายเลยทีเดียวครับ
หลังจากการผ่อนคลายมาตรการแล้วนะครับชายก็ต้องยอมรับว่าทางโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ นั้นเข้มข้นมากกับการทำความสะอาดรักษากฎกติกาที่ทางสาธารณสุขได้มีการวางแผนไว้ให้นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยการดูหนังอย่างสะดวกสบายของคุณผู้ชมนั้น ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สำคัญที่สุดสำหรับเครือ เอส เอฟ ครับ
ใช่ครับและใครนะครับที่คิดถึงป๊อปคอร์นหอมๆอร่อยๆของทาง เอส เอฟ เนี่ยนะครับโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ เนี่ยครับเขามีมาให้แน่นอนเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงว่าใครที่ไม่ได้ไปที่โรงภาพยนตร์ก็สามารถที่จะสั่งมาทานได้กันด้วยนะครับมีรายละเอียดน่าสนใจยังไงเนี่ยนะครับไปติดตามกันได้เลยในช่วง เอส เอฟ News ของเราครับ
ช่วง เอส เอฟ News
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะชมภาพยนตร์กันที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ นะครับก็อุ่นใจกันได้เลยนะครับว่าเราจะปลอดภัยครับเพราะ เอส เอฟ Comeback มั่นใจปลอดภัยด้วยมาตรการดูแลด้วยใจ พนักงานนะครับได้รับการฉีดวัคซีนพร้อมให้บริการตรวจคัดกรองพนักงานด้วย Antigen Test Kit และประเมินตนเองผ่านไทยเซฟไทยก่อนเริ่มงาน ภายในโรงภาพยนตร์นะครับจะได้รับการพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อและเปลี่ยนผ้ารองศีรษะที่เก้าอี้ทุกรอบฉาย พร้อมทั้งมีการดูแลระบบปรับอากาศภายในโรงภาพยนตร์ให้มีอากาศถ่ายเทอยู่เสมอ โดยการฉายแสง ยู วี ซี ในระบบปรับอากาศปราศจากเชื้อโรคทำการอบโอโซนภายในโรงภาพยนตร์ทุกวันหลังปิดให้บริการ โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ยังขอความร่วมมือจากลูกค้าทุกท่านนะครับสวมหน้ากากอนามัยและตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าชมภาพยนตร์กำหนดระยะห่างของการนั่งชมภาพยนตร์แบบมี physical distancing ที่เหมาะสมก็คือนั่งได้สูงสุด สอง ที่นั่งติดกัน โดยเว้นระยะห่าง สอง ที่นั่ง และยังลดการสัมผัสตั้งแต่ซื้อตั๋วจนเข้าโรงหนัง รวมถึงได้รับการรับรองผ่านมาตรฐานความปลอดภัยไทย Stop COVID Plus เพราะ เอส เอฟ ดูแลด้วยใจให้คุณปลอดภัย และมีความสุขกับการชมภาพยนตร์ นอกจากนี้นะครับถ้ารักป๊อปคอร์นที่อยากจะเก็บป๊อปคอร์นเอาไว้กินได้นานๆนะครับโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ก็พร้อมเสิร์ฟ เอส เอฟ Popcorn ป๊อปคอร์นรูปแบบใหม่บรรจุในถุงฟอยล์ล็อกได้ พร้อมคัดสรรวัตถุดิบพรีเมียมชนิดพิเศษผ่านกรรมวิธีการผลิตและเก็บรักษาได้นานถึง หก เดือนครับ เพื่อให้ป๊อปคอร์นกรอบอร่อยได้นานยิ่งขึ้น อร่อยฟินเหมือนกินในโรงหนัง เลือกอร่อยได้ ห้า รสชาตินะครับ Original Caramel Corn Cheese Paprika ขนาด หกสิบ กรัมในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ สั่งง่ายๆได้ที่ เอส เอฟ Cinema Shopee Mall เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาต่อกันในช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันเลยดีกว่านะครับ ช่วง Highlight ของเราเช่นเคยนะครับ เราจะอัปเดตข่าวสารต่างๆในวงการภาพยนตร์มากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายเบื้องหลังนะครับ หรือว่าคลิปเด่นๆประจำสัปดาห์นี้นั่นเองครับ
หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกันในการพาคุณผู้ชมนั้นท่องไปในโลกภาพยนตร์กับข่าวสารใหม่ๆฮอตที่สุดมีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ
ช่วง Movie Guru Highlight
มาเริ่มต้นกันกับข่าวความคืบหน้าของภาพยนตร์เรื่อง Barbie ครับ ที่นักแสดงหญิงคนเก่งอย่าง Margot Robbie ครับ จะรับหน้าที่ทั้งแสดงนำเป็น Barbie นะครับ และร่วมอำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้เองด้วยนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้ Greta Gerwig ครับ ผู้กำกับหญิงที่เคยเข้าชิงรางวัลออสการ์จากเรื่อง Lady Bird นะครับ มากำกับการแสดงและร่วมเขียนบทภาพยนตร์ครับ ส่วนนักแสดงหนุ่มนะครับที่จะมาคู่กับ Barbie ในบทของเคนก็มีการเจรจากันอีกครั้งนะครับว่าจะให้ Ryan Gosling มารับบทนี้ ซึ่งเขาเนี่ยนะครับก็เคยถูกวางตัวให้มารับบทนี้ตั้งแต่แรกเลย แต่ก็ถอนตัวออกไปนะครับ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่เปิดกล้องสักทีครับ และตอนนี้ครับน่าจะพอมีตารางเวลาที่สามารถมาแสดงให้ได้แล้ว ก็ต้องรอ confirm อย่างเป็นทางการกันอีกครั้งนะครับ เพราะว่านักแสดงนำทั้งคู่เนี่ยนะครับมีภาพยนตร์รอจอคิวสร้างและถ่ายทำกันเกือบ สิบ เรื่องกันเลยทีเดียวครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับ Margot Robbie ก็เพิ่งจะปิดกล้องเรื่อง Babylon นะครับที่แสดงนำร่วมกับ Brad Pitt ไป โดยเป็นผลงานการกำกับของ Damien Chazelle ครับผู้กำกับเจ้าของรางวัลออสการ์จากเรื่อง La La Land ครับซึ่งก็อาจจะหวังรางวัลออสการ์กันอีกครั้งนะครับเพราะว่าภาพยนตร์เรื่อง Babylon นะครับวางเอาไว้ว่าจะฉายปลายปี สองพันยี่สิบสอง แบบจำกัดโรงภาพยนตร์ และฉายในวงกว้างต้นปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ต่อกันกับข่าวของนักแสดงหญิงอีกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออเมเลียคลาร์กครับ ที่โด่งดังจากบทแม่มังกรในซีรีส์ทางโทรทัศน์เรื่อง Game of Thrones และผลงานภาพยนตร์แอคชั่นนะครับ อย่าง Solo A Star Wars Story และแนวคอมเมดี้ดราม่าแฟนตาซีนะครับ เรื่อง Last Christmas ที่แสดงให้เห็นนะครับว่าเธอเนี่ยแสดงได้หลายบทบาทเลยทีเดียว ซึ่งอีกไม่นานครับ ก็จะได้เห็นเธอในภาพยนตร์แนวไซไฟโรแมนติกเรื่อง The Pod Generation ที่เธอจะแสดงนำนะครับร่วมกับนักแสดงผิวสีอย่าง Chiwetel Ejiofor ครับที่เคยเข้าชิงรางวัลออสการ์มาแล้วจากภาพยนตร์เรื่อง twelve Years a Slave ส่วนผู้กำกับนะครับก็จะได้ผู้กำกับหญิงชาวฝรั่งเศสโซฟีบาร์ตนะครับมากำกับการแสดง โดยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับโลกอนาคตครับที่จะพูดถึงการให้กำเนิดเด็กด้วยเทคโนโลยีแบบใหม่ เป็นการสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเทคโนโลยีจะสามารถแทนที่วิธีการธรรมชาติได้มากแค่ไหนครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Pod Generation นะครับยังอยู่ในช่วงของการเตรียมงานครับและกำหนดถ่ายทำน่าจะประมาณเดือนมีนาคมปีหน้าครับ
thirty-two million. I need an extra man.
I came here for a loan.
Look, if I ever got
มาที่ตัวอย่างใหม่กันบ้างนะครับ เริ่มกันกับเรื่อง Ambulance ครับ ผลงานแอคชั่นสุดระห่ำของผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างชื่อดังอย่างไมเคิลเบย์ครับ ที่ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์ของประเทศเดนมาร์กครับ ที่เคยฉายเมื่อปี สองพันห้า ไปมันสะใจพร้อมกับการแสดงทะลุเดือดของเจค จิลเลนฮอลและยายาอับดุลมาทีที่ สอง ได้นะครับ ในตัวอย่างของเรื่องนี้ครับ และพบกันในโรงภาพยนตร์ต้นปีหน้าครับ
You get your helos out of here now! I'm gonna get you back home, little brother. I'm gonna get everybody home.
I'm Tom Holland.
And I'm Mark Wahlberg, and we are on the set filming Uncharted.
I play Nathan Drake. He's resourceful, witty, great with a riddle, lives for adventure, and he's the greatest treasure hunter of all time.
I play Sully, Nathan's older, wiser, and far more handsome mentor.
Well, older, yeah.
หลังจากที่เราได้เห็นทอมฮอลแลนด์และมาร์ควอลเบิร์กแนะนำภาพยนตร์เรื่อง Uncharted ไปแล้วนะครับ คราวนี้ครับได้เวลาชมตัวอย่างแรกของเรื่องนี้พร้อมๆกันแล้ว อย่าลืมไปติดตามการผจญภัยของพวกเขาได้ที่โรงภาพยนตร์ต้นปีหน้านะครับ
Everything in here. Why the map?
This is the path that Ferdinand Magellan took to sail around the world.
You know your history.
It's the biggest treasure that's never been found.
Five billion easy. I think you're here because of your brother.
Well, you know my brother Sam?
If we find that gold, we find him too.
Who the hell is this?
I'm a friend of Sully's.
Sully doesn't have any friends. I should know I'm one of them.
You are a collector.
Well, I dabble.
I don't dabble. My family has been looking for this fortune for a very long time. So much blood.
I'm pretty sure he just threatened to kill me.
Don't touch your ear like that. You look like an idiot.
You have no idea who you partnered with.
I've been dreaming about this stuff since I was a kid. My brother Sam left one final clue.
Oh, God!
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
The future, I can see it. There's a crusade coming.
Let's fight like demons.
จากผู้กำกับเดอร์นี่วิลเนิฟ วันนี้ มันเริ่มต้นแล้ว
I must not fear.
ดู วันนี้ในโรงภาพยนตร์และ IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี ผลงานจากเจมส์กัน
You fail the mission, you die.
วันนี้
These are your brothers and sisters.
A guy that wears a toilet seat on his head.
The Suicide Squad วันนี้ในโรงภาพยนตร์
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
กลับมาในช่วงที่สองของรายการเราแล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus นั่นเองนะครับช่วง Focus ของเราสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับอยากจะมาโฟกัสกันแบบภาพยนตร์ไทยครับเป็นแนวแอคชั่นไซไฟครับเรื่อง Dark World ครับเกมล่าฆ่ารอดครับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นการหวนกลับมากำกับการแสดงกันอีกครั้งหนึ่งครับของโน้ตจูเนียร์จิตศิลป์พองอินทรกุลนั่นเองนะครับและเขาก็ได้มีโอกาสพัฒนาบทภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับกับพี่พิงลำพะเพิงด้วยจนกระทั่งได้มาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองครับ
เนื้อหาโดยสาระเนี่ยชายเรื่องราวมันเกิดขึ้นหลังเมื่อจบสงครามโลกครั้งที่สามละระบบเศรษฐกิจของโลกนั้นก็ล่มสลายลงไปผู้คนนั้นอยู่ไร้กฎเกณฑ์คนรวยคือพระเจ้าคนจนเป็นเพียงทาสรับใช้แล้วคนแกร่งเท่านั้นที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่รอดได้
ใช่ครับและสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับได้ยินชื่อนักแสดงก็น่าสนใจมากแหละนะครับเพราะว่ามีทั้งพี่วิลลี่แมคอินทอชนะครับพี่เดวิดอัศวานนท์นะครับรวมไปถึงดิวอริสรานะครับแซมมี่คาเวลนะครับตูมตามยุทธนานิวชัยพลและก็ยังมีรัศมีแขอีกด้วยและนี่ก็คือตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Dark World เกมล่าฆ่ารอดนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วง Movie Guru Focus ครับ
ช่วง Movie Guru Focus
ไอ้พวกที่ไม่อยู่ในระเบียบ ชอบก่อความรุนแรง รู้ไหมเราจะสร้างระเบียบยังไง เราต้องรุนแรงกว่า
ถ้ามึงเล่นเกมนี้แล้วมึงชนะ สบายไปตลอดชาติเลยนะมึง
เคยแข่งที่ไหนมาก่อนปะ ไม่เคยว่ะ
กลัวไหม
อะไรคือสิ่งที่ควบคุมไอ้พวกคนชั้นแรงงานให้มันอยู่ภายใต้คนชั้นสูงมาตลอดตั้งแต่สมัยโบราณ โชว์ไง
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมอะ
เพื่อให้ทุกคนได้เห็นความตายที่อยู่ตรงหน้า จนมันลืมความอดอยาก และก็ง่ายในการควบคุม โดยคนชั้นปกครองมาตลอด
คุณผู้ชมครับชายครับ Movie Guru Focus เรื่องที่สองของเรานั้นกับภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่าเข้ากับยุคสมัยโควิด สิบเก้า นะครับกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Host
เรื่องนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากการที่ผู้กำกับ Rob Savage เนี่ยครับเขาสร้างวิดีโอล้อเล่นกันนะครับแบบเอาแบบสั้นๆมาแล้วเอามาลงโซเชียลมีเดียแล้วมันเกิดกลายเป็นกระแสขึ้นมานะครับเขาก็เลยพัฒนาให้กลายมาเป็นภาพยนตร์ขนาดยาวขึ้นมานะครับโดยถ่ายทำผ่านทางซูมครับ
นั่นคงเป็นเสน่ห์ของภาพยนตร์ที่เรากำลังจะพูดถึงนั่นคือ Host ไปชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้กันได้แล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
Hey. Hi guys.
Hey girl.
Gina.
Caroline. Hi Teddy.
Teddy.
Let's do a shot after us.
<laughs> Okay, everyone get in. Three, two, one. Have you ever done anything like this before?
Visualize us sitting in a circle. Spirit, we invite you to use us to pass on any communication. Is there anyone there? Please come forth.
I heard something. You know, we've connected with something. We gotta keep going. We gotta talk to it.
This is not good. I told you not to disrespect the spirits. It could be something demonic.
Really? This is all your fault! Not my fault! This is your fault!
Emma, turn the filters off. Come on.
ในช่วง Movie Guru Focus เรื่องต่อไปนะครับชาย กับภาพยนตร์ที่น่าสนใจมากชื่อว่า The Misfits
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเราไปชมตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง The Misfits กันอีกครั้งนะครับในช่วง Movie Guru Focus ครับ
The name's Ringo. That's Violet. My man Wick over there, the con artist formerly known as Prince.
Let's cut to the chase here, shall we?
We got the same piece of crap on our shoes. Warner Schultz. He owns prisons in the Middle East.
Facility state of the art. One of the most modern prisons on Earth.
There's millions of dollars worth of gold in one of those locations.
Keep moving, keep moving.
The only way this is going to run smoothly is if the prison isn't running smoothly.
Are you aware of how many violations you have going on here?
Keep pushing, keep pushing. No matter how hard they try, they know that they can't stop the mission.
You serious?
With explosives? I'm always serious. Total lockdown.
We ain't gon' never stop.
It would be a shame if we die without saying our feelings.
I don't date men. I kill them.
This is not good.
We ain't gon' never stop.
ใช่ครับคุณผู้ชมครับเราสองคนยังโฟกัสอยู่กับความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนี้นะครับชาย
และตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้รอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ครับ
Eddie Brock, I want to give you my story. People love serial killers.
Cletus, why me?
What's mine is yours, and what's yours is mine. I have tasted blood before, and that is not it. I'm not a crazy man. I am a vengeful one.
Whoa, where you going?
That is a red one!
You need to come out right now. I will let you eat everybody!
Promise!
I promise!
Oh, yeah!
Betty, you feel like home to me. Like family.
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
Is he your imaginary friend? He's the devil. Imaginary friend?
สนับสนุนโดย Golden Duck ผลิตภัณฑ์ Live White Diamond
คุณผู้ชมครับชายครับเราสองคนพาคุณผู้ชมนั้นมาถึงช่วงท้ายของรายการ Movie Guru กันแล้วนะครับและนี่คือช่วง Movie Guru Spotlight ของเรา Spotlight ของเรานั้นส่องอยู่กับภาพยนตร์ที่หลายคนได้ชมละและบอกว่าแนวทางเส้นเรื่องวิธีการทำ production การถ่ายทำนั้นอยู่ระดับแถวหน้าทีเดียวของฮอลลีวูดนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Dune
รวมไปถึงนักแสดงด้วยนะครับก็เป็นนักแสดงแถวหน้าของฮอลลีวูดกันทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับผู้กำกับอย่างเดนี วิลเนิฟเนี่ยนะครับเขาคัดเลือกนักแสดงแต่ละคนมาเนี่ยเรียกว่าหัวกะทิกันมาเลยทีเดียวทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นหนุ่มสาวมาร่วมงานกันคับคั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทิโมธี ชาลาเม่นะครับเรเบคก้า เฟอร์กิสันออสการ์ ไอแซคนะครับจอช โบรลิน สเตลเลน สกาสการ์ดเดฟ บาติสตานะครับเซนเดยาเจสัน มโมวารวมไปถึงฮาเวียร์ บาเดมด้วยนะครับนักแสดงเหล่านี้เนี่ยนะครับต่างเป็นนักแสดงตัวหลักนะครับแล้วก็เป็นตัวเลือกแรกเลยนะครับของผู้กำกับเดนี วิลเนิฟ
หนังเรื่องนี้เนี่ยในมุมมองของเดนี วิลเนิฟเนี่ยชายเขาตีว่าเป็นหนังสเกลใหญ่ซึ่งใหญ่จริงๆในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาจะพยายามพึ่งพา Visual Effect ให้น้อยที่สุดเพราะเขาเป็นคนซึ่งเชื่อในศิลปะภาพยนตร์ว่าต้องใช้อารมณ์ความสามารถนักแสดงเนื้อหาสาระของเรื่องที่ดีบทที่ดีแล้วใช้บรรยากาศการถ่ายทำของสิ่งแวดล้อมและหล่อหลอมให้เป็นภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับเอาแล้วนะครับนอกเหนือจากสิ่งที่เราได้พูดมาแล้วนะครับเราพร้อมแล้วนะครับที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสกู๊ปพิเศษนะครับภาพยนตร์เรื่องดูนในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
ช่วง Movie Guru Spotlight
The test is simple. Remove your hand from the box, and you die.
What's in the box?
Pain.
I think there's a hero's journey Paul is on that is beyond his control. He'd been training his whole life, and now he's grappling with uh, his survival.
They're picking my family off one by one.
It was very important for me that we never lost the focus on the human journey of the characters. Everything around Paul, his future, has been constructed by women. I wanted the movie to have that feminine power present.
They really do have a huge impact on the evolution of his journey, starting with his mother, who trains him in the way of the Bene Gesserit.
Jessica has been taught by the Reverend Mother.
Our plans are measured in centuries.
The Reverend Mother comes from another world, and she has her own ambition. It's a very complex, powerful character.
Bene Gesserit serve as powerful partners to the great houses to help us into a better future.
I think Lady Jessica is a great mother that Paul is very close with. She's why he has the Bene Gesserit-like qualities, and it's those qualities that put him on a path towards perhaps something greater, but something terrifying.
You'll still be the only thing I ever needed you to be. My son.
She also has this whole spiritual side to her that she indoctrinates Paul with.
There are such beautiful moments of balance between mother and son, when the mother trains the son to become what she believes he can become.
Now we have to find the Fremen.
The Fremen are the people that are from Arrakis. I think Paul's connection to them is visceral. I think it's what he's seen.
There's something that is beyond explanation. He knows that this kid is very strong for my community.
The first time that Kynes meets Paul, I think her assumption is that Atreides family are bullies. Arrakis has seen men like you come and go. However, very quickly, she starts to suspect he's the one.
My road leads into the desert. I can see it.
His dreams that feel prophetic in some ways are starting to come true. And ultimately, that meeting with Chani is a confirmation, that first sight of her, the horrible feeling that what he's seen is to be true.
He's had these dreams, he's had these premonitions, he's heard the legend, and now it's really just time for him to step into it and be the leader that he's supposed to be. But it is just the start of their journey and what's to come.
This is only the beginning.
I think the vision for Paul Atreides was to try to find an honest portrayal of a young man who's facing extraordinary struggles, trying to navigate it with integrity, with honor, but at every turn is facing an extraordinary challenge.
สนับสนุนโดย Golden Duck ผลิตภัณฑ์ Live White Diamond
คุณผู้ชมครับชายครับน่าเสียดายมากหมดเวลาแล้วนะครับกับรายการ Movie Guru ในคืนนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมใดๆกับเราใครที่อยากจะเข้ามาทักทายเราสองคนสามารถเข้าไปทักทายเราได้นะครับใน Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นคือ Movie Guru ที วี Show และอย่าลืมนะครับอย่ากาดตกใส่หน้ากากถ้าอยู่นอกบ้านนะครับหมั่นล้างมือเว้นระยะห่างแล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะชมรายการของเราย้อนหลังเนี่ยนะครับอย่าลืมเข้าไปดูได้นะครับที่ YouTube ของเราที่ Movie Guru ที วี Show นะครับและอย่าลืมกด subscribe นะครับรวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการของเราย้อนหลังนั่นเองนะครับวันนี้เราสองคนหมดเวลาลงแล้วนะครับแต่อย่าลืมกลับมาเจอกับชายและพี่เฮนรี่นะครับในรายการ Movie Guru ได้ใหม่ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ